สวัสดีครับทุกคนครับผมคือป๋าหลาดวันนี้เราอยู่กับเกม A3 Still Alive กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของสกิล buff ของตัวละครนะครับ ในตัวของสกอล่าเนี่ยจะมีสกิล buff เพิ่มพลังโจมตีเวทของตัวเองคือสกิลแข็งใจไว้นะทุกคน อย่างที่เห็นที่เลเวล 30 มันเพิ่มพลังโจมตีที่ 7,484 นะครับ ซึ่งหลายๆคนอาจจะเห็นว่ามันน้อยมาก ใช่ครับที่เลเวลต่ำๆมันน้อยจริงๆ ทีนี้ที่ผ่านมาผมไม่ได้ทำการอัพสกิลเลย เพราะไม่รู้ว่าจะอัพไปทางไหนดีนะ จึงเก็บสะสมหินสกิลไว้เรื่อยๆ ซึ่งมันก็ปริมาณเยอะพอสมควรเลย ทีนี้มาลองดูกันว่าถ้าอัพสกิล buff เพิ่มพลังโจมตีไปเรื่อยๆ จะได้ damage เยอะขนาดไหนนะทุกคน ลองกดไปที่เลเวล 40 นะ ที่เลเวล 40 จะเพิ่มจากเลเวล 30 7,484 เป็น 12,944 นะ ก็จะเห็นว่ามันไม่เยอะนะทุกคน หลายๆคนที่เห็นตรงนี้แล้วก็อาจจะคิดว่าจะอัพไปทำไม แต่ว่าของจริงมันจะเริ่มหลังจากนี้นะทุกคน มาดูที่เลเวล 41 กัน จะเห็นว่ามันเพิ่มขึ้นมาเป็น 18,672 นะ เพิ่มประมาณ 5,000 กว่าๆนะทุกคน ทีนี้พอผมกด max ดูนะว่าเลเวลสูงสุดตอนนี้ผมจะได้ที่เท่าไหร่ และพลังโจมตีจะเพิ่มมาที่เท่าไหร่นะ จะเห็นนะทุกคนที่เลเวล 58 ซึ่งสูงสุดที่ผมอัพได้ในตอนนี้ พลังโจมตีเวทเพิ่มขึ้นมาเป็น 262,873 นะทุกคน ซึ่งมันเยอะมากๆ เพราะฉะนั้นผมคิดว่าต่อไปเนี่ยผมจะทำการอัพสกิลนี้และทำการจัดเซตสกิลไว้ใช้งานนะ ตอนนี้ผมมีพลังโจมตียืนเมืองนะ อยู่ที่ 1,450,093 นะทุกคน ทีนี้หลายๆคนอาจจะสงสัยว่าสกิล buff ของเราเนี่ยจะได้รับ buff เพิ่มขึ้นจากสกิลทั่วไปของโซลิงเกอร์หรือไม่ ในตัวของลามีเฮนของผมเนี่ยเมื่อใช้สกิลทั่วไปจะเพิ่มพลังโจมตีขึ้น 34.4% นะทุกคน มาดูเมื่อโจมตีธรรมดา จะเห็นว่าพลังโจมตีเวทที่ได้รับ buff ของโซลิงเกอร์อยู่ที่ 1,948,925 นะทุกคน เดี๋ยวจดไว้ก่อนนะ ทีนี้เดี๋ยวผมจะทำการอัพสกิล buff ให้มากเท่าที่จะมากได้นะทุกคน ซึ่งอยู่ที่เลเวล 42 ถ้าเกิดว่ามันไม่ได้รับ buff นะ ก็คือมันจะต้องทำการเพิ่มเข้าไปแค่ 24,400 นะทุกคน เดี๋ยวบวกเข้าไปตรงนี้เลยนะ ตัวเลข damage ที่ได้ควรจะเป็น 1,973,325 นะทุกคน เดี๋ยวเรามาลองดูกัน ซึ่งจะเห็นว่าตัวเลขมันมากกว่านะ ตรงนี้จะเห็นได้ว่า ตัวสกิล buff ของเราจะได้รับการเพิ่มขึ้นจากสกิล buff ของโซลิงเกอร์ด้วยนะทุกคน เดี๋ยวเพื่อให้แน่ชัดนะ เดี๋ยวทำการบวกเข้าไปแล้วก็ ทำการคูณด้วย 34.4 นะทุกคน 1450093 ตัว buff จะเพิ่มขึ้น 24,400 บวก 24400 จะได้เป็น 1,740,093 นะ เดี๋ยวเช็คว่าตรงไหม ตรงนะทุกคน ทีนี้ 147493 เนี่ย คูณ 34.4 หาร 100 และบวกค่าเดิมเข้าไป จะได้เป็น 1,981,718.5 นะ มาดูกันว่าจะตรงไหม เนี่ยนะครับ จะเห็นว่าเท่ากันเลยนะ แสดงว่า ตัวสกิล buff ของเราได้รับการเพิ่มพลังโจมตีจาก buff ของโซลิงเกอร์ด้วยจริงๆ แล้วถ้าเกิดว่า โซลิงเกอร์ buff ก่อนแล้วเราค่อยกดสกิลล่ะ จะได้ผลเหมือนกันหรือไม่ ก็จะเห็นว่าได้ผลนะครับทุกคนจากตรงนี้นะ ซึ่งผมว่าสกิล buff ที่เลเวลสูงๆเป็นสกิลที่น่าสนใจนะ หวังว่าข้อมูลนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ